ครับเพื่อนๆวันนี้ก็งานช้างวันที่สองนะครับเดี๋ยวผมพาไปหาของกินอร่อยๆนะครับผม ตากล้องบอกว่าผมตาแดงครับเพราะพอดีว่าวันนี้ก็เชื่อมมาทั้งวันนะครับ หน้าไหม้มาเลยครับ อุ้ย ไข่หมึก โอ้โหน่ากินมากเลย อืมอืม ขายไงครับผม
ครับ มีถ้วยละหกสิบครับ กับมีกล่องละร้อยครับ
ถ้วยละหกสิบโอเคงั้นเอาถ้วยละหกสิบครับผมโอเค
ได้เลยครับ
เดี๋ยวถ้าอร่อยเดี๋ยวผมจะมาซื้ออีกครับ
ได้ครับ เน้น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 
ร้านอะไรนี่ร้านอะไรเนี่ย
ร้านนิยมไข่ปลาหมึกแซ่บครับ
โอ้โหน่ากินมากเลยครับพี่
อ๋อแถมอีกแถมอีก
อือขอบคุณมากครับ
โอ้น้ำจิ้มราดเลยนะครับ
ครับ โอ้โหน้ำจิ้มโอ้โห ยั่วยวนใจมากเลยครับผมอืม
เชิญชวนครับเชิญชวนครับ
โอ้โห
ต้องชิมครับ
ครับ เชิญชวนเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมมาเที่ยวงานช้างด้วยนะครับวันนี้เป็นวันที่สองนะครับ ก็
ไอ้ใส่ถุงหิ้วไหม
ไม่ต้องใส่ครับพี่
โอเคครับ
หกสิบนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับครับ อืม
อ่ะกินให้ดูหน่อยกินให้หน่อย
อืม อืม โอ้โห สุดยอดมากเลยครับผม น้ำจิ้มแบบ เด็ดมากเลยอืม
เดี๋ยว
ตากล้องอยากกินตากล้องอยากกิน
น้ำลายอยู่แล้วยังไม่ได้กินข้าวเลย
เนี่ยนะครับ ใครที่มางานช้างก็อย่าลืมแวะมาร้านนะครับนิยมไข่หมึกแซ่บนะครับ ก็ยังมีอีกหลายวันนะครับผมงานช้างครับผมก็ เดี๋ยวเราไปหาของกินที่อื่นกันนะครับผมไป ทุกปีคนจะแน่นมากเลยครับแบบ เดินนี้หายใจแทบไม่ออกเลยนะครับผม
ต่อแถวกันทียาวเป็นหางว่าว
ครับ เนี่ยข้างในก็จะมีคอนเสิร์ตนะครับวันนี้วงอะไรนะ วง
เฟรม
เฟรมมานะครับผมก็คงไม่ได้เข้าไปดูครับเพราะคนเยอะมากครับผม คนเยอะจริงๆครับคือคนแน่น แน่นงานครับทั้งข้างนอกข้างในครับทั้งข้างในคอนเสิร์ตแล้วก็ ทั้งคนที่เดินเที่ยวข้างนอกครับเต็มเลยครับ คนเยอะมาก เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube ช่างออยด้วยครับผมเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดู จนจนจบงานครับผม
ทุกวันเลย
ครับ เดี๋ยววันนี้เป็นวันนี้เพิ่งเป็นวันที่สองเองนะครับผม เดี๋ยวไปนั่งชิงช้าสวรรค์ดีกว่าครับ
ปะ
บัตรเท่าไหร่นะครับ โอเค ซื้อบัตรแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นกันเลยครับ
โชว์โชว์
เนี่ย ไป
ขึ้นได้สองคนนะเข้าได้ไหมเนี่ย เท่
ว้าว
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
บาทค่ะสิบบาทเลือกที่หมึกได้เลยนะคะลูกบนตัว ตัวใหญ่ๆเป้าหมายชัดเจน ยังมีสองตัวที่รออยู่นะลูก
มันกี่รอบปะแนวเนี่ย โอเค
ตกใจตกใจ อืมน่ารักมากเลยขโมยกลับบ้านได้ไหมเนี่ยครับ เดี๋ยวขโมยกลับบ้านไป
ไปตามไม่เล่นด้วยเลย
น่ารักมากเลย เดี๋ยวไปเล่นเครื่องนั้น
สวัสดีคนที่รักทุกท่านครับ
โอเคตรงนี้ดีกว่า
เอาฟังนี่หรอ ไอ้ยาย กูจะเข้ายังไงวะเนี่ย
มาแล้ว
โบกมือหน่อยโบกมือ
เอาอะ เอาอะ
เอาก็เอาอะ
ไป
กลัวที่ไหนล่ะ
เฮ้ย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 เอาแล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสียวกล้องตกอ่ะ ไม่ตอนนี้กูเสียว เออ เออ
โอ้ยโอ้ยพอแล้ว
เอาหนูเล่นกล้องเลยเร็ว ตัดเลย เอาเฮ้ย ยังไม่หมดอีกเหรอ
อาจจะมีผัวแล้วหล่อด้วยนะเยอะเว้ย เรามันโกหกเก่ง เยอะตัว
ยังมีอีกไหมครับด้านล่าง มีบัตรแล้วเข้าขึ้นมาเลยครับยังมีที่นั่งว่างอยู่ครับด้านบน
ไป
ขึ้นมาเลยครับขึ้น จับจองหาที่นั่งเลยครับจับจอง
อะไรครับอะไร
ไม่ไหวแล้ว
ไหวป่ะ
กูยังไม่เล่นอีกแล้ว
มีน้ำไหม
เข้าไปป่ะ
ไอ้เหี้ยกลัว กลัว
มันมีเสียงอ่ะ
ไอ้เหี้ยพี่
ได้เลยครับด้านล่างว่าไง อยากนั่งร่วมสนุกครับไม่ต้องกลัว
ใจหมดเลย
สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวออกมาเลยครับ ซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วนั่ง
หมดแผนแม่งเลยเนี่ยกู เฮ้ย
เอาแล้วพี่ใหญ่นี่เดี๋ยวว้ายไปหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
ลงคาถาก่อน
อ่ะอ่ะลงกระถางก่อนมึงกระถางเลยยังแค่ ยังแค่เอาเดี๋ยวโอ้โหน้ำโมผู้ถ่ายยาไปของจริงไว้เนี่ยไม่ธรรมดาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อย
ว้าว โอ้ยอย่าลืมนะครับเพื่อนๆอย่าลืมมาเที่ยวงานช้างกันเยอะๆนะครับโอ้โห โอ้ย
พร้อมกันเอาเท่าไหร่ครับสามดอก ดอกเดียวนะอ่ะเดี๋ยวดูวิธีการเล่นครับ ดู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 ขวาหัน ขวาหัน
โอ้ ย
ขวาหัน
โอ้ย
เจ็บคอแล้วน่ะ
โอ้ย
เดินยังไงก็ได้ครับให้ลูกดอกโดนโฟมแล้วไม่ปัก
เป็นไงบ้างครับ
โอ้ จะอ้วกครับ ก็เพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้แล้วก็มาเที่ยวกันได้นะผม สำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับ ขอบคุณครับ